สวัสดีครับ พี Channel กลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายรูปรถเล่นกันนะครับ หลังจากที่ Mazda สาม ผมเนี่ยครบรอบ หนึ่งแสน กิโลไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาถ่ายรูปรถเล่นตอนกลางคืนกันเลยครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ วันนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีขาตั้งกล้อง กล้องแบบ ดี เอส แอล อาร์ เลนส์ เจ็ดสิบ สองร้อย และที่ขาดไม่ได้นะครับ ไฟ แอล อี ดี ต่อมาเรามาดูการตั้งค่ากันนะครับ การตั้งค่าเนี่ยผมจะใช้ speed shutter ที่ช้าที่สุดก็คือ สามสิบ วิครับ และรูรับแสงที่แคบที่สุดเท่าที่เลนส์จะมีได้นะครับ ก็คือ สามสิบสอง นั่นเองนะครับ โดยค่า ไอ เอส โอ นะครับ ผมใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับ มาครับ เรามาเริ่มถ่ายกันเลยนะครับ ผมจะทำการจัดองค์ประกอบของภาพนะครับ แล้วก็กดถ่ายครับ พอกดถ่ายแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเอาไฟ แอล อี ดี ของผมเนี่ยไปเดินรอบรถเลยนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันสว่างตรงไหนนะครับ เราก็สามารถเอาไฟส่องได้เลย ตรงไหนที่เราไม่อยากให้มันสว่างนะครับ เราก็ไม่ต้องเอาไฟสาดเข้าไปนะครับ ก็สังเกตนะครับ ผมจะเดินไปทั่วเลยนะครับ ที่ผมอยากจะต้องการให้มันสว่างนะครับ แล้วเรามาดูผลกันครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้ผมมาย้ายมุมดูบ้างนะครับ รอบนี้ผมลองเปิดไฟท้ายดูบ้างนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่มีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถสอบถามผมได้ในคอมเมนต์ หรือว่าจะทักไลน์มาถามผมก็ได้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ